การเห็นเพื่อละอาสวะ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อบุคคลรู้อยู่อย่างไร เห็นอยู่อย่างไร จึงจะละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งตาโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งรูปทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งจักขุวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งจักขุสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งหู โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งเสียงทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งโสตวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งโสตสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะโสตสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งจมูก โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งกลิ่นทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งฆานวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งฆานสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้น เพราะฆานสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งลิ้น โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งรสทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งชิวหาวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งชิวหาสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะชิวหาสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งกายโดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งโผฏฐัพพะทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งกายวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งกายสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะกายสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งใจ โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งธรรมทั้งหลาย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งมโนวิญญาณ โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งมโนสัมผัส โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ เมื่อบุคคลรู้อยู่เห็นอยู่ ซึ่งสุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย โดยความเป็นของไม่เที่ยง ย่อมละอาสวะได้ ภิกขุ บุคคลรู้อยู่อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้แล ย่อมละอาสวะได้